spectum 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 ทำตามอำเภอใจทำอะไรก็แล้วแต่ตาม ไม่มีอะไรทำ มาเดินนี่ดีกว่า ใส่แมสหน่อย ฝุ่นเยอะ ตอนนี้อยู่ที่ หน้าบิ๊กซี อ่าหน้าอ่าตลาดปากซอยเอ่อหน้าถนนหทัยราษฎร์หน้าบิ๊กซี มันมีงานแบบ งานเหมือนเหมือนงานวัดแต่ไม่ใช่งานวัดอ่ะมันไม่ใช่งานวัดอ่ะ กึ่งรูปแบบงานวัดตลาดนัดเออมีปลาเป้ามีขนมกินมีอะไรอย่างเงี้ยมีข้าวกินมีอะไรอย่างเงี้ยไปเดินสำรวจกันดีกว่า มีอะไรกันบ้างวะ ชิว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 ก่อนเข้าบ้าน อาจารย์ทำเล่นไป เขามีคอนเสิร์ตด้วยนะจ๊ะวันที่สิบเอ็ดธันวาหน้าบิ๊กซีสุวินทวงศ์มีนบุรี คอนเสิร์ตศิลปิน อินดี้อีสานสุดฮิตเป็นไงล่ะ ลำไยไหทองคำเฮ้ยแล้วมีใครอีกวันเนี้ยอ๋อวันที่สี่วันที่สี่วันที่สี่เล่นไปแล้วใครวันเนี้ย เต็มวงชุดใหญ่หอยใจบ้างไฟแสน แพรวพราวอะไรวันเนี้ยแสงทองแสงทองฟินแลนด์ วันที่สี่วันนี้วันอะไรวันเนี้ย อ๋อเล่นไปแล้ว แป้งนี่ไงเฮ้ยเอาแล้วยิ้มยิ้มหมูกระทะเว้ยชุดเล็กแปดเก้า ชุดเล็กแปดเก้า ชุดใหญ่ร้อยห้าเก้าชุดจัมโบ้ร้อยเก้าเก้าเลยเว้ยเฮ้ยเอาโหยอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห โคตรซอฟต์พาวเวอร์ ทำเป็นเล่นไปบ้านลมก็มีนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆบ้านลมก็ดีนะจ๊ะ ก็ถือว่านานๆเดินทีว่าขำๆดีได้ feel ว่ะ แบงโคตรได้ feel ได้ feel หน้าบิ๊กซีซูเปอร์ หน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกับเทคนิคอะ วิทยาลัยเทคนิค มีนบุรี อ่าดูบรรยากาศดูบรรยากาศ อือ โอ้โห ชิลกันไปชิลกันไป หกลูกยี่สิบ ยี่สิบลูกห้าสิบสี่ห้าลูกร้อยหนึ่ง อ๋อทดสอบฝีมือเนี่ยอ๋อเผื่อได้น้ำได้ขนมไป เฮ้ยขนมอะไรวะเนี่ย ไม่ได้กินนานแล้ว
ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องดูด้านหน้า ขอเรียนเชิญครับถ้าได้ยินเสียงแล้วนะครับมาดูสินค้าดีๆที่เราขายกันในราคาเดียว สิบบาทสิบบาทนะครับ
นี่กี่บาทอ่ะพี่อันเนี้ย
ทั่วนะครับจำหน่ายเรามีปะหม้อปะกะละมังปะสังกะสีเป็นของใช้ของบ้านในชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับมาเลือกจับเลือกดูเลือกชมกันก่อนทุกอย่าง
โอ้ยลิงนี่ว่าลิงปั้นยาก
บาทสิบบาทรีบรีบกันหน่อยครับมาก่อนได้ก่อนครับเดี๋ยวหลังจำหน่ายสำหรับสิบบาท
อุดหนุนอุดหนุน อ่าอุดหนุนมาแล้วยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แต่ก่อนลวกเรือแต่ก่อนลวก
ขอบคุณมากพี่แล้วเจอกันรวยๆพี่ <laughs> ยี่สิบบาทอุดหนุนมาแล้ว
ขายราคาเดียวสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับเรือกระต่ายก็มีสิบบาทนะครับมีดกองกะทิ
นี่นะครับ นี่ก็เป็น สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ที่ขูดมะพร้าวขูดมะละกอนะครับรวมเป็นมีดปอกมีดปลายแหลม
สตรอเบอรี่นี่ก็ยี่สิบบาท
มีดสแตนเลสอย่างดีนี่เราก็ขายเพียงสิบบาทครับ
เอาแล้วเอ้ยนี่เพิ่งเคยเห็นเว้ยอะไรวะ
พี่น้องอยู่ด้านหน้าได้ยินเสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยนะครับของใช้ราคาถูกอยู่ทางด้านนี้ของดีมีคุณภาพ
โค้กวุ้นเย็น โค้กวุ้นเย็นเจี๊ยบ
เราขายกันในราคาสิบบาทครับสิบบาทเท่านั้นเชิญแวะมาดูมาชมกันก่อนนะครับไม่มาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงของถูกแบบนี้
เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อน โอ้ยแม่ คนเพียบเลยเว้ย ปลาหมงปลาหมึกก็มีลูกชิ้นมีปลาหมึกย่างมี
มีให้อุดหนุนกันมากมาย ถูกดีมีคุณภาพอย่างน้ำยาล้างจานขวดใหญ่ห้าร้อยซีซีนี่ก็สิบบาทนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับมีอย.
หมึกย่างมี ลูกชิ้นมี เพียบ แต่นี้ยอดฮิตเมนูยอดฮิตแล้วคนกินเยอะมากนะ
มาตรฐาน สายชาม หม้อ กระทะ
พวกนี้นะ
เหล็กปิ้งเหล็กย่างทุกอย่าง
เอ่อขนมจีนนะ
บาทสิบบาทครับแปรงซักผ้าถูบ้านน้ำยาปรับผ้านุ่มแปรงขัดห้องน้ำแปรงล้าง
บังโอขนมเบื้องถังแตกจ้าเฮ้ยโอ้โหได้ว่ะเฮ้ยนี่ได้ว่ะ
ไม้จิ้มฟันนี่ก็ขายกันสิบบาทครับแปรงสีฟันสามด้ามสิบบาทจุกลม
ได้ว่ะขนมเบื้องได้ว่ะ
สายทีวีหูฟันเสาเบาก๊อกน้ำสายยางรัดของไม้ตะเกียบไม้แขวนผ้าแบบลวดแบบพลาสติกของเด็กของผู้ใหญ่ขายกันเพียงมัดละบาทนะลองนึกไปถึงของที่บ้านของท่านนะครับว่าอะไรขาดอะไรยังไม่มี
มีรสอะไรนี่ใบเตยเหรอ
ได้ขายกันในราคาเดียวสิบบาทครับ
อ่าอันนี้อันหนึ่ง
เราใส่รีโมทที่จับตู้เย็น
อันนี้อันหนึ่งอ่าใบเตยอันหนึ่งไป
ตะขอติดผนังยาหม่องไฟแช็ก ฆ่ามดฆ่าแมลงขายกันสิบบาทหน้าต่างสิบหกเหลี่ยมสิบสองนาฬิกา
ใบเตยไปหนึ่งอัน ใบเตยถังแตกจัมโบ้สี่สิบไปแน่นอนอุดหนุน
จอกตัวควาย ขายกันเพียงชิ้นละสิบบาทนะครับ
โอ้ยของแดกเพียบ
สารพัดอย่างดีตะกร้าใส่ของและยังมีสีสันมากมายนะครับ
ของกินอื้อแล้ววันนี้
สาธยายไม่หมดแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าท่านมาเลือกชมเลือกดูระอุดหนุนสินค้าของเรา
ขนมขนมอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันทีเดียวว่าวันนี้
โอกาสหน้าทางทีมงานของเราก็จะนำสินค้าดีราคาถูกมาบริการท่านอีก
จะช็อปอะไรได้บ้าง แต่บอกไว้ก่อน
ต้องขออภัยครับสำหรับเสียงที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบ้าน
spectum นี้ของของกินล้วนๆ
สำหรับวันนี้ก็อยากให้พ่อแม่
อ่า
ราคาถูกราคาดี
ไข่นกกระทาไข่นกกระทา
ของดีมีคุณภาพว่าราคา
หมึกไข่
ราคาสิบบาท
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอกัน
ในห้าง อยากให้ท่านมาเลือกดูเลือกชมนะครับในส่วนของสินค้าราคา
เฮ้ยโอ้โหสิบบาทว่ะ น้ำนี่สิบบาทน้ำน้ำผลไม้
เราขายกัน
ยังไม่หิวดิกินน้ำมาเต็มเพาะเลย
เลือกดูนะราคาถูก
เฮ้ย ส่วนใหญ่ออกแนวขนมอ่ะ
ขายกันสิบบาท
ขนมเยอะเอ้ยนี่เสียงดวงเว้ยเสียงดวงเว้ย
ได้ยินเสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยครับนี่คือเสียงจากหน่วยบริการจำหน่ายสินค้าเคลื่อนที่
ขนมเยอะออกแนวขนมเยอะ
ดี มาจำหน่ายขายกับพ่อแม่พี่น้องในราคาถูกทุกอย่างสิบบาทสิบบาทราคาเดียว
ลูกชิ้นมาอีกแล้วจ้า
ไม่มีราคาอื่นไม่ได้โกหกนะครับ
ลูกชิ้นมาจ้า
ของทุกอย่างภายในร้าน
ลูกชิ้นมาจ้าหลากหลายจ้า
เราขายสิบบาททุกอย่าง ทุกแห่งทุกห่อเราขาย สิบบาทสิบบาทเท่านั้น้เชิญเลือกดูเลือกชม
โอ ไข่นกกระทานี้น่ากิน
จับดูกันได้สัมผัสกันได้เลยนะครับของใช้ภายในบ้าน
โอ้โห เกี๊ยวแห้งเกี๊ยวแห้งก็น่ากิน
ภายในครัวเรือนอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องมือช่างของเด็กเล็ก
โอ้โหอาหารทะเล
เก๋น่ารักมีมากมายเชิญเลือกดูเลือกกันตามสบายเลยนะครับ
อาหารทะเลปูม้าก็ต้องมาครับ
ค้าซื้อกันไปไม่ตกใจไม่ว่ากัน
โอ้ น่ากิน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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แบบประหยัดแบบมีคุณภาพ
ขนมเบื้องนี่ก็น่ากิน
กับราคาสินค้า
ครีมเยอะโตเกียวก็มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แหม น้ำนี่ได้เลยสีสวยมากๆโอ้โหเดี๋ยวก่อน ลืมลืมดูเลยว่า
สองบาทค่ะ
ลืมดูเลยว่าแมลงแมลง
เอาอะไรคะ
ลืมดูแมลงแมลง แมลงนี่ต้องไม่รอดละ แมลงนี่ไม่รอดแล้วปาตังก้านี่ไม่รอดแล้ว เออเดี๋ยวก่อนมือเดียวมือเดียว
เอาอะไรจ้า
แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ขายไงพี่
กล่องห้าสิบค่ะรวน
เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้ปาตังก้า
อันนี้สามสิบสี่สิบได้จ้ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ เอาเอาไอ้นี่เอานี่สามสิบ
ซอสพริกไทยไหมคะ
เอาเอาสิเอาสิเยิ้มเยิ้มเลยเยิ้มเยิ้มเลย โอเค
เร็วใส่ถ้วยก่อนเลยจ้า
สามสิบบาท ปา ตังก้า ไม่ได้กินนานมาก สามสิบบาทไปพี่น้อง เฮ้ยโอ้โห เมนูในตำนาน ไข่ข้าวที่นี่ ชิบหายแล้ว ไข่ข้าวไข่ไงครับ
ขายยี่ห้าค่ะ
เออพี่มันมันไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้นึ่งครับอันนี้ปิ้งครับ
เฮ้ย
นึ่งแล้วมาปิ้งค่ะ
มีร้อนๆไหมอ่ะร้อนๆเออเนี่ยร้อน
กี่ไม้ครับ
ไอ้นี่ก็นี่ก็ไม่เหมือน
เหมือนกันค่ะ
ไอ้นี่เอานี่ไม้หนึ่ง
หั่นเลยไหมคะ
เลยเลยหั่นหั่นใส่ถุงเลยเอาไม้เดียวก่อนละกัน <laughs> อุดหนุนไข่ข้าวอุดหนุนไข่ข้าวยี่สิบห้าบาทเชิญมาชิมได้ ไข่ปิ้งบุญมีแน่นอนครับพี่น้องอร่อยหรือไม่อร่อยก็รู้มายี่สิบห้าบาทครับโอเคราดน้ำจิ้มไปเลยพี่ไม่ต้องเยอะ นะโอเคแป๊บนะปึ๊บ ยี่สิบห้าบาท ไข่ข้าวไข่ข้าวเมนูเมนูในตำนานไข่ข้าว ไข่ปิ้งบุญมีอ้าวแต่เขาเล่นอย่างงี้ที่ผมก็คือข้าวไข่ข้าวไปนึ่งก่อนแล้วก็มาปิ้ง ซึ่งไม่เคยกินเพราะในอดีตเคยที่วัดอินวัดอินวัดใหม่ก็จะเป็นนึ่งธรรมดา แล้วส่วนใหญ่ก็เออมีตัวมีตัวมีตัวแบบเป็นตัวตัวเลย แต่ที่สมัยนี้คือหากินยากต้องพื้นที่โบราณนะฮะ หอยทอดก็มีจ้าหอยทอดก็มาจ้า หมึกย่างก็เยอะนะ เฮ้ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็แน่นอนก็ต้องมาข้าวเหนียวหมูปิ้งเหนียวหมูปิ้ง เหนียวหมูปิ้งหมูทอดเหนียวหมูปิ้งหมูทอด อุปกรณ์มือถือยังมีเลย ขายเคสโทรศัพท์ก็มา
มา
น้ำก็มี
ปิงโกแจกตัวใหญ่ตุ๊กตา
เฮ้ยลูกชิ้นปลาเฮ้ยลูกชิ้นปลาเยาวราชเว้ย
ไม่เอา Care Bear ก็นู่นเลย
เฮ้ยอันนี้ดูคนมุงเยอะคนมุงเยอะ
เอางอแงก็ได้เด็กงอแงก็อยู่
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
เสื้อเหลืองรู้จักงอแงไหมเสื้อเหลือง งอแงนี่แหละงอแง
ของแท้ด้วย ก็ประมาณนี้โซนนี้มันเขาแบ่งเป็นสองโซนเล็กๆไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็น ของกิน ของกินขนมซะเยอะ แต่ได้ยินเสียงเพลงนี่สิเดี๋ยวนี่จะพาไปดูโซนนู้นสิ โซนที่ เรา เรา ฟังเพลงเราสายฟังเพลงแล้วไปดูสายดนตรี เดี๋ยวไปดูเลยแถวๆนั้นดูอยากรู้ว่า เขาเก็บบัตรเท่าไหร่กี่บาทวันที่สิบเอ็ดลำไยไหทองคำมาเดี๋ยวว่าจะมายืนขำๆแล้วหน่อย <laughs> นี่อันนี้ หลังเวทีอันนี้หลังเวที เสียงตึมตึมตึมมาเลย จ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเอ้ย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 เออเออ เอ้ยเออเออ วันนี้วันที่เจ็ดวันที่วันที่เจ็ดใครเป็นแฟนเพลง บัวผันทางโสมาได้ ผัวพี่เด้อนองบัวผันทางโส บัตรร้อยสี่สิบบาท บัตรร้อยสี่สิบบาทโอเค ถามมาแล้วถามมาแล้วเขาบอกว่าวันที่สิบเอ็ดลำไยเล่น บัตรยังไม่รู้แต่น่าจะแพงกว่าร้อยสี่สิบ เล่นประมาณสี่ทุ่มครึ่ง อ่า เผื่อมีใครมาดูที่แน่ๆถ้าว่างเดี๋ยวจะแวบมา สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วเด้อเจอกันที่ลานอะไรวะ หน้าบิ๊กซีสุวินทวงศ์ งานมีถึงวันที่สิบเอ็ดเออวันที่สิบเอ็ดวันสุดท้ายก็คือวันลำไยเล่นเป็นวันสุดท้ายพอดี เขาจัดมาตั้งแต่วันที่สี่แล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดโอเคแล้วเจอกันครับฝากกด ติดตามด้วยนะเอบาย